สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เพชรกับพอจะพาทุกคนไปดู อะไรนะ
เหมือนคล้ายๆตลาดนัด
เหมือนคล้ายๆตลาดนัดบ้านเรานะคะ จะมีของ second hand ของที่เขาไม่ใช้แล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ก็วันนี้ sunny day นะคะ 32 องศา Oh my god ร้อนมาก ร้อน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 ดูสิ
โอเค นี่ก็คือdestination ของเรานะ คน
มาถึงแล้วนะคะ คนเยอะมากแล้วอะ ดูสิ คนเยอะ
แล้วก็11 องศาคือร้อนมาก
11 บ้าหรือเปล่า32
เอ้ยไม่ใช่32
มาถึงแล้ว มาถึงแล้วคนเยอะมากอายไหมเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลย
Je réponds quoi à ça?
ของเยอะมาก ของเยอะมากเลย มีทั้งเสื้อผ้าของใช้นะคะ
อันนี้ก็คือแบบห้องเสื้อผ้า
มีเสื้อ
แล้วก็ คนเยอะมากคนแบบ ของเยอะมาก มันไม่ไกลจากที่บ้านนะคะ
ก็จะผ่าดูดีมากเลย
ก็ใหญ่ดูเนาะ โอ้
ร้อน
โอ้วินเทจนะวินเทจ โอ้ไปถึงนู่นเนี่ย โอ้ so cute.
มีหลุยส์วิตตองด้วย ตลาดนัดบ้านเราเลย ของ second hand นะคะ It's so cute. Des très beaux affaires.
อุ้ยอันนี้น่ารักอยู่
C'est vêtements de marque. เป็นแบรนด์เนม
ของแบรนด์เนมนะ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า <laughs> แต่ส่วนใหญ่ฝรั่งเศสเขาไม่แบบว่าไม่ขายของแบบ ปลอมนะ ตอนนี้ก็อยากเดินอยู่นะ แต่ว่า แดดมันแรงมาก แดดแรงมาก
Jusqu'à là-bas, on va y aller, hein.
หลายอย่างมากเลยอะ แต่คนเยอะเยอะ ส่วนใหญ่เนี่ยเสียผ้าจะเยอะ โอ้ อะไรเนี่ย C'est trop beau เนี่ย แต่อันนี้ก็มองไม่เห็นกล้องนะ <laughs> ถ่ายมัวๆแต่ กลับดีกว่าเพราะว่าไม่มีอะไรแบบว่า
มันมีของที่แบบสวยมากนะคะ แล้วก็มีของที่แบบมันเก่าแล้ว แต่ว่า คือเราไม่เจอไอ้ C'est par là, mademoiselle.
โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปอีกที่อื่นนะ อาหารไม่เจออีก ไปไม่เจอ ไป
หาไม่เจอ
เออหาไม่เจอ เราก็รอ metro โอเค ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแมคโดนัลล์กันนะคะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้น่ะ เขาหิวหิว Mais là, on peut pas traverser là.
Bah, quand ça va arrêter là-bas, on pourra. อะไรอะไร
C'est bon, c'est bon. Ouh.
Il y a des gens qui viennent en voiture, il y a des gens qui viennent à pied.
ที่ my god คนเยอะมาก
คนเยอะมากแล้วก็ร้อนมากนะคะ
โอ้คนเยอะมาก อันนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ไม่ได้กินของเยอะเพราะว่าไม่หิวมาก
ช้ามาก รอแบบ10 minutes อะ
นี่คือวิวที่เราได้นะ เพื่อนมาจอยนะ ตรงนี้อากาศโอเคโอเค เวลาไม่ดีไม่มีแดดมันก็อากาศอย่างเงี้ย โอ้แล้วก็แบบมีหลายรีสอร์ทเลย อันนี้ก็คือ museum ของแบบ เราไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรภาษาไทยนะ คนเยอะมาก Ah bah si, c'est sûr que c'est ça.
ร้านแรก
Bon, moi aussi, je vais acheter des
Ouais, vas-y.
Il y a des transparents? Bah, c'est pas le même, hein. Bah, prends pour moi les deux, s'il te plaît. Et troisième est ouvert? ซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ สวยมาก
Mais je voulais pas prendre ça, moi je voulais prendre.
Mais oui, mais c'est pour moi.
Je prends celui-là, là.
Grave quoi. Il y a des fois.
Oh.
On a le droit. On les juge pas parce que ce sont des gosses.
แล้วเราก็จะไป Uniqlo กัน
Là, avec ça,
มาถึงแล้ว ว้าว Les chemises.
J'ai monté pour faire quoi?
อันนี้คือทางผู้ชาย Non, je prends pas un autre. Je crois qu'il a pas les.
โอ้ T-shirt. เราก็ได้สองแบบ short นะ short เหมือนกัน
Je vais bien trouver des caleçons.
ที่เราก็ได้แล้ว
On vient, on reste là ou pas?
Ah ouais, je crois que je vais pas rentrer prendre la Sephora Sephora
Et
แล้วทีนะ
fermé, ouais.
มาแล้ว
Ça va.
หนู
Ça, je
Perfume แล้วเราจะไปข้างบนเกี่ยวกับแบบ makeup นะ
Dans 30 minutes.
Bonjour.
Allez, c'est parti pour C'est cette couleur-là? Ah, mais ça, c'est Rick. Attends.
Liquid brush. อู้หลายสีมาก
Mais c'est
เราชอบสีนี้
Je sais pas quelle couleur.
ไม่รู้ใหญ่ที่ใหญ่อยู่ คนเยอะมาก
Comme nous.
เราจะกลับบ้านนะคะ
Ask you why she
แวะมาซื้อของก่อนกลับบ้าน กลับบ้าน
Je vais déposer tout ça, je vais descendre à 20h, comme ça on y va.
โอเคเราก็กลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วเพชรเขากำลังเก็บของนะคะ ก็ขอจบ vlog วันนี้แค่นี้นะ บ๊ายบาย enjoy
Alla var full fest, full fest hela dagen.